ไม่ได้แล้วอาจจะน็อกก็ได้ไอ้เหี้ย
ยังไม่นอนเลยนะคนดู shader มันโหลด shader อยู่อะรอแป๊บมาละมาละมาละไอ้เฮียกูยังไม่รู้เฮียนะมึงเอากูเข้ามาลุยเลยเหรอ
ใช่
เอออะไรโคตรมัน
เออนี่แหละ
บนโลกใบนี้ถ้ามึงมาเล่นเกมนี้เมื่อไหร่อ่ะสมองมึงจะตัดทิ้งทุกอย่างความรู้ไม่จำเป็นวิ่งยิงไอ้เหี้ยกล้ามเนื้อก็พอไอ้สัสไป
เอ ใช่เหรอแม่นเอาแม่นอย่างเดียวเหรอ
โคตรมันเพื่อนบอกเลยมึงเข้ามาก่อนเลย
เฮ้ยมีคนด่ามึงในแชทโลกไอ้ก้ากูสวนเลย
เดี๋ยวเขาถามว่ากินข้าวอร่อยไหมเฉยๆพี่
อ๋อ
อร่อยกว่ากินกับมึงอะบอกมาดิ
อะไรทุกคน
ข้างบนตรง operation แบบเลือกคลาสได้
พี่ต้องเล่นลูน่าผมว่า
ให้กูเล่นอะ
อ่าลูน่าก็ได้ลูน่าเป็นตัวสแกนแบบโซว่า
กูไม่ชอบทำอะไรวุ่นวายอะ
ลูก ก็เป็นตัวแอสซ l ก็คือมีสองตัว
แต่ mechanic ตัวสองมึงน่าชอบตัวใส่หมวกเพื่อนเห็นปะเออก็บอก
มันล็อกอยู่ดิตัวสองล็อกอยู่อะ
โอ้โหเฮียเฮียตีทำลายล้าง
เปล่า ไอเชี่ยเปิดมาทุกด่านมากอ่ะด่านนี้โคตรมันไอ้เหี้ย
ขอบวกได้ไหม
เอ้ย
อ๋อ
ไอ้
เออเรา
นี่มันมี
ฝั่งบุก
ไปฟังบุก
มันมีอาชีพให้เลือกอะอันนั้นเลือกกูเลือกอะไร
ก็จะ
ตัวที่ใส่หมวกด้านซ้ายเห็นปะไอเซลเห็นปะตัวใส่หมวกอ่ะเพื่อนใส่หมวกหมวกใหญ่อ่ะ
อ่า โอเคขวาบนเหรอ
ไอ้ก้าเรา
เออขวาบนขวาบนกดไว้เลยเดี๋ยวก็เกิดเพื่อนกดคลิกซ้ายแล้วก็
อ่าบอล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 
spacebar เวลาเกิดอ่ะ
โอเค
ไปดิ
ไปดิเหี้ยมาดิสัส
สองจุดแปดต้องเร็วเหรอพี่
สมองให้
เออ
สมองแล้ว
โอ้
เฮ้ยสไลด์อยู่ขวาสไลด์อยู่ขวานะสไลด์อยู่ขวา ต้องไหลไปชิ้นอีกข้างหน้า
โหเฮียเราไม่นอนสภาพกู
ไอ้เฮียแล้วใครจะเข้าไป
หุ้ยขวาเยอะสัตว์เลย
โห ในเยอะ
เฮียขวาเยอะสัตว์เลยกูเล่น snipe ได้ป่าวะอยากเปลี่ยนว่ะ
ตอนในเยอะจัด ได้พี่
ได้เพื่อนได้ได้
เอ้ยเอ้ยไอ้ชุบได้ด้วยเหรอ
Thank you ชุบได้ชุบได้ชุบได้แต่ว่ามึงเกิดใหม่เลยเพื่อนมึงเกิดใหม่เลยเพื่อน
เฮียเฟี้ยวจัด ไม่มีคนชุบกูแล้วไม่รู้ใครชุบไอ้เฮีย
ก็ค่อยๆ
ตรงนี้นวดจัด
อย่าไปต่อ
เฮียเมาส์เร็วเกิน
ผมจุดแปดก็เร็วแล้วพี่
เออ
ไอ้แพ้กูเกิดมึงเพื่อน
ไป
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวกูสู้สุดใจอยู่
ข้างหน้ามีข้างหน้ามี
โอ้ให้
โอ้ตายจนได้ไอ้เหี้ย
โทรมาสอง
กระสุนกูหมดเลยกูต้องเอากล่องกระสุนเข้าไป
กดเปลี่ยนปืนกดเลือก snipe ฮะ
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้วขึ้นมาขึ้นมา
ใช่เพื่อนเลือกสไนมาเลยเก็บเลยเพื่อปืน
สองจุดสี่ เอ้ยสองจุดสี่พอได้อยู่
สมองแล้วสมอง
เพราะว่านี่กูจะมาเก็บ
ชิดได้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 
กินไปแล้วอ่ะ
ชิดแล้วกูชิดแล้วชิดแล้ว
กินเอาจัด เฮ้ยข้างนอก
โอ้ไอ้เหี้ยโดนยิงจากขวา
ล้มไอ้เหี้ย ไปดูก่อน
เฮีย snipe โคตรกากเลยเฮีย
เอ้ยบอยทางตรงอะบอยยิงไป
ยิงไม่ตาย
เอาไว้แต่ใช้ง่ายกว่าเว้ยพวกมันเล่นหนักกว่าเว้ย
เว้ยอะไรเอ้ยแล้วเฮียแล้วมันก็มีช็อตกระตุกตลอดเลยว่ะเป็นไรวะ
input lag เปล่า
เฮ้ยเหี้ยพวกมันฟรีจังวะ
ไม่ไหว เนี่ยเหรอ
ต้องเข้าไว้ต้องเข้า
โอ้โหสไนยิงไอ้เหี้ย
เข้าแล้วนะเข้าแล้วนะชิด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 อะไร
อยู่เฉยอยู่เฉย
อยู่เฉยๆก่อนพี่
อยู่เฉยได้ไอ้เหี้ย
รออยู่รออยู่รออยู่กูรอรออยู่กูรอรออยู่
เออเออเกิดแล้วเกิดแล้วเกิดแล้ว
มาแล้ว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 
ได้นะได้นะได้นะ
เข้าไปนะผมเข้าไป
โอเค
มันต้องไอ้เฮียทำไงให้นิ่งๆวะ
ต้องแต่งปืนเพื่อนต้องเก็บเลยว่าปืนคือเล่นปืนนั้นได้บ่อย
ใช่ต้องรอคืนใช่
มันตรงเป้าเลยว่ากระสุนอะ
ต้องเอาไป
ล้ม
ตรงตรง
คือระยงระยะไม่เกี่ยวใช่ปะ
ว่าไง
ไม่เกี่ยวเออตรง
อยู่ผมอยู่ดู
อ๋อ
พี่รออยู่พี่รออยู่พี่รออยู่
ระยะเกี่ยว projectile บอยไกลๆก็ต้องยิงย้อยอะไรอย่างเงี้ยยิงเผื่อ
มายังก้าวมายัง แต่เกิดมาเกิดมาเกิดมากูรออยู่เยอะมากเยอะมากเยอะมาก
โอเค
ถ้ากูโดนหนัก
กล้ามีคำว่าอยู่
อ๋อกั้นหายใจได้โอเค
ในหนึ่งในหนึ่ง
โอ้ยกล้า
อืม มุมนี่
ล้มอีกหนึ่ง
หมอ
ผม
ไปหาบอยดีกว่าเกิดที่บอยดีกว่า
ลบหนึ่งกูอยู่ข้างในนะกูอยู่ข้างในกล้ากล้ากล้าเจอได้กล่องนี้
ผมสาม
อุ้ยไอ้เหี้ยมีรถถังด้วยเหรอโอ้ยเหี้ยมันขี่รถถังขวามืออะ
อืม
โคตรมันนะพี่
ลบไปหนึ่ง
บอยบอยมากูหลังรถมี
เอาหมด
ลบ
คน
ตาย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 
เออสวยโอ้มันยิงกูอ่ะ
กล้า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  ไอ้เหี้ยโลกกล้า
<laughs> มันโลกไปพี่
เฮ้ยไอ้เหี้ยสองตัวไอ้แทน
ไม่เป็นไรเราเกิดไม่เสียอะไรพี่
หนึ่ง ปาระเบิดไปกูปาระเบิดไป
เออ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 
อ้าวเจอกันตันต่อ
เออสวยสวยสวยนั่นแหละ วิ่งก่อนวิ่งวิ่งตามกระแสกระแสเพื่อนก่อนเอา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 ตรงไหนจิ้มมาเลยดีกว่า มึงจิ้มมาเลยเอา
ลายตรงเพื่อนอะไรนี้ลายนี้ลายนี้กูจิ้มให้
บีหนึ่งได้ป่ะ บี หนึ่งได้ป่ะบี หนึ่งได้ป่ะบี
บีบีสองดีกว่า
หนึ่งใกล้กว่า อ่ะงั้นงั้นอ่ะงั้นทีมเราวิ่งมึงจะฝ่ายังไงวะไป
บีสองบีสอง
บี สองอ่ะ
อ๋อเนี่ยเหรอสแกนเหรอ
ถึงแล้วพี่กินพี่กินฝ่ามาเลยเหรอพี่ไป
เหี้ยสแกนเป็น
พี่กิน
ไอ้เหี้ยเออเจอกล้าเจอ
สแกนเป็นโซว่าเลยสัตว์
ลบหนึ่ง ลบสอง
ไอ้มันเก็บปืนคู่ต่อสู้ได้ปะ
ไม่ได้เพื่อน
แล้วไปต่อ
เหี้ยกูเหลือแต่ปืนพกแล้วว่ะ
เจอแล้วไกลๆ
ธนูเหี้ยนี่ทำเหี้ยได้วะ
ลบไปหนึ่ง
ตายซะ
เลยต่อเลยพี่
ลบไปหนึ่ง
ปืนกูไม่พร้อมยิงระยะประชิดว่ากูแบบวอลอักมาอักกูแม่งงี่เง่าตรงนี้
ว่าปืนกลละ ยุจุดเหรอเนี่ยเราโอ๊ยไปหลังมาไอ้เหี้ยอยู่ใกล้จัดเลย
มาแล้ว
ไอ้สัตว์
ไปจุ๊บไปพี่
โอ้โห
ออกออกซ้ายกันพี่บอย
ไป
ตายตายตายตัวตัวตัวหลังตายแล้ว
ตามพี่กิน ไหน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 
ไหนวะ
นี่นี่สายบนสายบนนี้
เราลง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 
ขวาขวาตัวหนึ่งขวาตัวหนึ่ง
ตามอยู่ตามอยู่บอยกูตามอยู่กูตามอยู่
กูมาเก็บ skin อักไอ้เหี้ย
ไปไปไป
ตามอยู่บอย
ซ้าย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 ขวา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 
ไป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 
เฮ้ยมันมันยิงมันยิง skill มันยิง skill มันอยู่หัวเนี่ย ขวามือขวามือบอยขวามือ
ผมผมขึ้นมาบนหัวมันนะ
ตามอยู่บอย
เฮ้ยเต็มเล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 ยไอ้กิน
โอ้โหเต็มเลยพี่
ลบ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 
กิน
เข้ามาได้ปะเข้ามาได้ปะ
ลบลบลบ
เอาหนึ่งกูยิงไม่ตายให้
ขวามึงไอ้กิน
ลบสองลบสองลบสอง
ผมเข้ามาผมเข้ามา
ลบสาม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 
อืมยิงแม่งเข้าไป
สวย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 
เข้าได้เข้าได้เข้าได้
บีหนึ่ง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 เข้าบีหนึ่งก่อน
ได้ปีหนึ่งได้ปีหนึ่ง
เราอยู่บีหนึ่งเราอยู่บีหนึ่ง
อู้ยเฮียเป้าเป้าแม่งบางจัดเลยเฮ้ยข้างบนมาสามตัวเลยข้างบนซ้ายอ่ะไอ้เฮียเวลาเล็ง
กำลังไปพี่
scope แล้วเป้ามันบางแบบไม่ค่อยเห็นเลยวะ
ดึงได้นะดึงได้นะ
ขึ้นมาระวังเจอนะ
เวงกู หนึ่ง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 
ได้ปีหนึ่งแล้วได้ปีหนึ่งแล้ว
สวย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 
เราไปหนึ่งเราไปหนึ่งเราไปหนึ่ง
ดึงกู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 ดึง
อ่ะ
โอ้ยเฮียซองนี้เต็มเลย
เดี๋ยวระเบิดไปเดี๋ยวระเบิดไป
โอ้ยเต็มเลยเต็มเลยเต็มเลยเยอะจัดเยอะจัดเยอะจัดไอ้แทน
เดินลายตรงต่อได้ลงเดินลายตรง
เพิ่งยิงนะอย่าเพิ่งยิง
กลับมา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 
ต่อได้นะ
เฮ้ยพี่
กลับมา
ไอ้มามาเดินลายกูได้มาเดินลายขวาได้
กินผมมา มาดิ
สวยเอ้ยได้มาอะไร
เนี่ยเนี่ยเนี่ยในซอก
กำลังไปพี่
กูมาอะไร
เนี้ยในซอกเนี้ยลืมเลย
กำลังไป แต่มันเห็นเรานะ
โอ้โหมันเห็นป่ะ ขวาบนอีกตัวหนึ่ง ระเบิดหมด
ต้องยึดปีสองเพื่อนต้องยึดปีสอง
โอเค บีสองบีสองวิ่งทิ้งเลย
ปีสองลบหนึ่งปีสองลบหนึ่ง
ไปแล้ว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 บีสองแล้วบีสองแล้วมุ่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 งแล้ว
โอ้ยเฮียโคตร
ตาย
นี่คือปืนเหรออ๋อใช่คือระเบิดเหรอไอ้เย้ยพี่ลี่โทรมาอีกไอ้สัตว์
เยอะเลยข้างในปีสองอ่ะ ชนะได้คือต้องยึดปี
ผมมาผมมามา
พี่คนดูเท่าไหร่
สองก่อน
ผมมาตุยมาแล้ว
เดี๋ยวทักไปพี่
ผมมาอยู่กับพี่บอย
บนหลังหลังกินหลังหลังเออเรียบร้อย
โอ้ยเฮีย
มาละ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 เพื่อน
ปืนกูแม่งไม่ไม่
Keep neutralizing all enemy forces.
ไหลต่อเลยไหลต่อเลย อุ้ยเฮียใครมันยิงกูวะ
นี่แหละไซส์ซีนี่แหละตัวเดือดเลยผมบอกเลยไซส์ซี
เฮ้ยคืออะไรอ่ะเฮ้ยคืออะไรอ่ะ
ใช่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 
มันมันบอกกูออกจุดโอ้โหคุยเกมไอ้เหี้ย
อ๋อมันห้ามเอาเออมันห้ามเอากล่องสีแดงไว้
มันยัง มันยังไม่ให้ออกพี่มันยังไม่ให้ออก
ไอ้เหี้ยกูไม่รู้
เออต้องรอแป๊บต้องรอแป๊บต้องรอแป๊บ
ร้อนเลยสัตว์กูสาวเอาไปตุ๋ยเฟี้ยวๆมีเหรอกะ
ผมไปซ้ายผมไปซ้าย ข้างบนตัวข้างบนตัวหนึ่งพี่
อ๋อ ใครยิง
พี่ชิดซ้ายพี่ซ้าย
พี่ออกมา
กู
ซ้ายหนึ่งซ้ายหนึ่งซ้ายหนึ่ง
สวย เฮ้ยอุ้ยโอ้โ
โอ้โหมีรถถังอยู่
หัวเลย
ห
บนเนินนะเว้ย
ไอ้เหี้ยมันให้กูชุดเดียว
ไม่มีคนนอนอยู่ตรงนี้ระวัง
เฮ้ยเหมือนมีคนมาใกล้เลยพี่บอย
อ้า
อ้าว
สวย
ไอ้แทงกูเกิดไอ้แทงกูเกิด
เอ้ยกล้ากล้า ไอ้กดเดินยังไงอ่ะกล้า
กดเดินไม่ได้พี่
ใจเย็นเพื่อนใจเย็น
เอาแค่แค่นั่งหยองๆไปแค่นั่งหยอง
โอเค
แต่คลิกซ้ายรัวๆได้
สายยาวนะ
กำลังกำลังกำลัง
ตรงนี้ตัวโอ้โหกูตายละจบ
กำลังกำลังกำลัง
ตรงมากูตรงสอง
ๆล้มอีกหนึ่ง
ไม่ตาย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 
ไอ้สองตัวไม่ตายแล้วกูตายรอบสองแล้วไอ้สัตว์ เฮ้ยยังเอ้ยมันไม่ตายวะ
ยังอยู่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 
ควันไป
โอ้โคตรฝืนนะใครวะเนี่ย
โอ้โหไอ้เหี้ยกูกูกู
โคตรเปิดเหรอ
กูฝืนอยู่
เชี่ยเกมมัน
กูอยู่บนรถกูอยู่บนรถใครอยู่กูเนี่ย
กูมาด้วยกูมาด้วยกูเกิดด้วย
เฮ้ยกูอยากเปลี่ยนปืน
ไอ้ทางนี้ได้
เฮ้ย
จริงเลย
ดีได้ดีได้ดีได้ดีให้ดีให้ดีให้
อยู่บนเนินอยู่บนเนินอยู่บนเนินเนินขวาเนินขวา
กูอยากเปลี่ยนปืนมากไอ้เหี้ยแต่กูต้องเก็บ skin
ไป
ข้างใน
ใครเขายิงเข้ามาวะ
เราเราเหลือแค่ยึดตรงเสียน่ะ
ไปหน้ากูสามตัว
เราไปหนึ่ง
สวย บนเขาบนเขาบนเขา
ยิงให้โคตรยาก
ยิงอยู่ยิงตะวันขาวอยู่
เฮ้ยตุนหมด
พี่กินซ้ายตัวหนึ่งนะพี่กินซ้ายตัวหนึ่งนะพี่
ข้างหน้าพี่เหรอ
แม่งระยะเนี่ย
ซ้ายข้างนอก เนี่ยซ้ายตรงเนี้ย
อ๋อที่ตัวเนียนไอ้สัตว์นี่นี่นี่
โอ้ยบนเขาขวาเยอะจัดไอ้เหี้ยบนเขาขวาห้าตัวไอ้แทน
ยิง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 อยู่ยิงอยู่เห็นได้ละ
เจ็บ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 สองตัว
มุมกูฟรีมุมกูฟรี
ล้ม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 
มีอีกตัวนะ
เห็นแล้วเห็นแล้วมีสองตัว
เฮ้ยเดี๋ยว
ลงหนึ่งลงหนึ่งลงหนึ่ง
ล้มก้าล้มแล้วล้มแล้วล้มแล้วก้าล้มมันอ่ะ
ไม่ล้มพี่
อืมนั่นแหละระเบิดเขาไม่ตายแล้ว
ผมเข้านะผมเข้านะ
อู้
เข้าผมเข้าผมเข้า
ล้มอีกหนึ่ง
กูล่วงว่ะซ้ายยิงกูเชี่ยต้องซันในว่ะเชี่ยบนเขาเชี่ยพวกเนี้ย
ไม่ตายเหรอวะ
เดินเลยก้าพี่ตามอยู่
เฮ้ยตรงหน้าเนินมีตัวหนึ่งนะ
ชั้นสองตัวหนึ่งอะพี่
ฝืนกันเราฝืนกันหนึ่งที
ชั้นสองตาย
ล้มอีกหนึ่ง
โอเค
ปั๊บ
ชั้นสองอีกตัวหนึ่งพี่ ชั้นสองตาย
โอเคสวย
ซ้าย
บนเขาเต็มเลย
บนเขามันเยอะเกินว่ะ
โอ้โหไอ้เหี้ย
เราได้สี่นะเราได้สี่เราได้สี่เราได้สี่ จะได้แล้วจะได้แล้วโฮ
เชี่ยเยอะเยอะไป
มันกำลังโผล่ลงมามัน
ไว้โฮไว้โฮไว้
อุ้ยโอ้ยเฮีย
โฮไว้โฮไว้อย่างเดียวโฮไว้อย่างเดียว
สัตว์
มันสว่มาใช่ไหมอันเนี้ยกูเอาสไนมาดีกว่ากูกูคิดว่าก่อนกูเอาสไนมาดีกว่ากูเอาสไนมาดีกว่า
ไหนวะ
เฮียบนเขาเนี่ยเอาให้หมด ไอ้เฮียกู เออสวยแทนกูเกิดใกล้มึงละมาละเพื่อน
ไปเดิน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 
มาเลยมาเลย
กูมาละเพื่อนตายหนึ่งบนเขาอะ
เดิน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 
ดันมาแล้วผมดันมาแล้ว
สวยแล้วเดินเลยเดินเลยสวยแล้ว สมองขึ้นขวาบนแล้ว
ขึ้นละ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  ไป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  ทีละโซน
เกมที่กดส้นตีนกูเอา snipe ปุ๊บเรายึดได้ไอสัตว์
ล้ม
ไปบนเขา
ตรงเขาจะโอ้แบงยิงสวน
เอาละครับ เออแม่งสูงเชี่ยสวนเกือบตายเลยสัตว์ไอ้กินกดอะไรชุบกินกดอะไรชุบ
สวนด้วยไอ้สัตว์ อ้าวกูอยากเปลี่ยนปืนไอ้เหี้ย
เออกดกด E เพื่อนกด
เอฟค้างว่ะ
E
กด F ไอสัตว์
อ๋อโทษที กูพุ่งพุ่งตรงไป
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยโอ้ยเฮียเออจะ
ไม่ได้ก็ อ๋อไอ้เหี้ยบอยไอ้เหี้ยเวเจอล็อบบี้เพื่อนู
โอ้มันยิงก กูยังไม่เคยชุบสักครั้งเลยในชีวิตเนี่ย
ไอ้เหี้ยกับพุ่งดูเศร้าเพื่อน ไอ้เหี้ยบอยไอ้สัตว์
ช่วยเพื่อนไม่ได้
ไอ้บอยกูช่วยมึงเราออกซ้ายนะบอยออกซ้าย
โอเคโอเคโอเคกู snipe นะ snipe เปิด
ไม่ถอยมาบอยไม่ถอยมาไม่ถอยมาบอย
โอ้
ไอ้ซ้ายง่ายกว่าไอ้ซ้ายง่ายกว่า
รัว
ไอ้พี่เป็นตอนร้อยเก้าอยู่หลังมึงไอ้ไอ้บอยไปเพื่อนไป
ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่น็อก
สมองให้สมองให้สมองให้
ไม่ไหวกับพวกมึงกันนะไอ้สัส
เฮ้ยเฮียต้องหัวอย่างเดียวเลยเหรอวะ
กูหมดทุกหมดโศกเมื่อไหร่ละมึงโดนกูแน่ โอ้โหแม่งเห็นกู
เราไม่หนึ่ง
ท้อว่ะกูเจอไอ้พวกปืนอวกาศยิงไอ้เหี้ย
เฮ้ยเราเราได้เราได้ที่หนึ่งนะช็อตนี้เราได้ที่หนึ่งนะ
Our forces are moving to
เข้าแล้วกูเข้าแล้วที่หนึ่งกูเข้าแล้ว
ไหนเขายัง
ยืดยืดยืดแล้วยืดแล้ว
อยู่อยู่ใต้เนินอยู่ใต้
เกิดตรงมึงแล้วกูเกิด
ยืดแล้ว
เนินเยอะอยู่ใต้เนินเยอะไอ้กินใต้เนินอะ
ตรงมึงแล้ว
เราไม่หนึ่งเราไม่หนึ่งเราไม่หนึ่งโอ้ยเชี่ยวระเบิด
รถถังมารถถังมารถถังมา
ชิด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 ใต้หินชิดใต้หินชิดใต้หินมากู
สวนแม่งเข้าไป
ตายแล้วเหรอเพื่อนเพื่อนยิงตายละ สวยก็
อุ้ย
ตัวนึง
ดีหนึ่งดีหนึ่งดันขึ้น
ไอ้กินตรงซอกนี้กิน
กำลังไปพี่กำลังไป
เจ็บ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 กินโดน snipe กูไปนัดนึง ตรงซอกที่กู mark
โอ้ยเชี่ยกูโดนทุกทางแล้วว่ะ ไอ้เชี่ยโดนทุกทางโอ้มีคนเนียนนอนเนียนอยู่ไอ้สัตว์
อุ้ยเฮ้ยโดนระเบิดควรมันชุบเพื่อนอยู่
เออมันมีตัวเนียนนะระวัง
เออ
มันชุบเพื่อนอยู่ เฮ้ย
ยิงเต็มเลย
อืมยิงซัดแม่งเลยแต่เข้ากลางตัว
มีแต่กระสุนลอยมา
ไม่ไหวแล้วเจอกูซัดเข้ากลางตัว
ไอ้ชุบไม่ได้หรอบอยเกิดดีกว่าเพื่อนชุบมึงมึงเสี่ยงไหม
เออว่ะเสียงจริง
จุบมึงเสี่ยงไหมจุบมึงเสี่ยงไหม
<laughs> คนเต็มเลยเหี้ย
ไอ้เฮียเป็นล้านเลยนะมึงอะ
คนเต็มเลยสัส
One of our objectives has been attacked.
ดันซ้ายเข้าที่สองนะ
อืม
Keep them out.
สัตว์นี่
ไปขวามาใกล้ๆเลยตรงหลังหิน
อืม ไม่มีไม่มีไม่มีโอ้
ผมไปเกิดพี่เดี๋ยวผมไปเกิด
ปาระเบิดใส่กู
โอ้โหชิดซ้ายมา
พี่อินคอมแบท พี่อินคอมแบทมายัง
ชิดแล้ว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 เจอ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 
โอ้โหเลย
โอ้ย เฮียเอ้ยโคตรนัวเลยว่ะ
On objective Delta two.
หลังหินแทนเชี่ยกูเกือบตายเกิดมา
เอาเพื่อนไปตรงไหนก็โดนยิง
เราไม่หนึ่ง
เฮ้ยโอ้โห ไอโดนรถถังยิงไอสัตว์
Objective Delta two has fallen.
อยากเปลี่ยนปืน
ไอเฮียกูชุบไม่ได้จริงๆเหรอวะวันนี้กูจะไม่ได้ชุบเลยเหรอวะกูถามหน่อยเหอะ
กล้า
ถ้ามาโดนกูถ้ามาโดนกูกูชิดกูชิด
เนื่องเลยต่อเนื่องเลยพี่
แล้วกูมา
เออเออเดินอยู่เดินอยู่
แล้วกู
ไปไป
เดินอยู่
มาด้วย
ไปไปกูชิดกูชิด
เข้ามาแล้วผมเข้ามาแล้ว
เดินไปเดินไป
กูชิด
เต้นตัวหนึ่งในเต้นตัวหนึ่ง
เราไม่ดึง
ไอ้ยี่นี่ก็โดนโดนชิดตาย
เราไม่ดึง
โอ้โหเฮียปืนมันขึ้นสโคปช้าชิบหายเลย
กูชิดเพื่อนกูชิด
เราไม่ดึง
ว่ะ
ขวาเนียน
เราไม่ดึง
ไอ้นี่ help
ไอ้ก้าเอ้ยเราไม่โดนคนดูเลยวะ
กูมาแล้ว
สวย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 อุ้ยเฮียชุบเร็วจังอะ
ได้ได้ได้ในเต็นท์ตรงนั้นในเต็นท์ตรงนึงผมเกิดเดี๋ยวพี่แทนพี่แทนเดี๋ยว
เออเออกูเกินกูเกินกูเกิน
นี่เข้าบ้าน
ดัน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 บนหลังคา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 บน
ไปได้แล้วเออไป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 
เออ
หลังคา
ดี
ไป
โอ้ยเฮียโคตรเยอะเลยสัตว์ชนะแล้ว
บอยกูมาเพื่อน
โอเคข้างหน้าข้างล่างเรามีคนนะเว้ยเพื่อนเราคุมเหรอนี่ไง
อ้า ไอ้เหี้ย
ห้าตัว
ฝืนกูฝืน
ห้าตัว
กูฝืนสุด
กูเกินไปเลยดีกว่ากูอยากเปลี่ยนปืนว่ะกูไปเกิดไอ้แทนดีกว่า
ตายกันเลย
We just started our offensive.
มาได้ แทน
Break through enemy line.
เอาเลย
ไอ้ไล่ทำได้กูชี้แล้วกูชี้แล้วกูชี้แล้ว
รอยิงรถถังมันอยู่
กำลังไปพี่กำลังไปกำลังไปเจอละ
ล้มหนึ่งล้มหนึ่งล้มหนึ่ง เออ
Last line of defense.
ญาติเลยฮะผมทำ
เฮ้ยเฮียอะไรวะ
โอ้
โอ้โหไอ้เฮียเอ้ยเข้ามา
กูมา
ไอ้
ข้างในแล้ว
กูมากูมากูมาไม่แย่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 วิ่งไปกูวิ่งไป
เหี้ยนอนอย่างนี้ใครจะเห็นมึงวะ มุมเนียนๆเลยอะชุบได้
อ่าได้ได้กูมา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 ดึงแล้ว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 
กดห้าเรียกตอร์ปิโดเหรอ อ๋อกดห้าซื้อของนี่ว่า
เนี่ยเลือกเลือกของได้เข้ามาในอีแล้ว
รอยึดในบอมนะผมจะ
เอาดิเอาดิ เหี้ยเมื่อกี้อุตส่าห์เข้าไปแล้วเสียดาย
Vehicle dropped to designated location.
ต้องมายิงไล่มันออก
มาว่ะ
We're going to win this.
อุ้ยเฮียวิ่งเร็วจี๋ว่ะกิน
รอเลยรอเลยถ้าคนเยอะกว่านี้ผมจะมิตายลง
กูอยู่ตูดมึง ไงกิน
This is their last line of defense.
เอาข้างในบ้านกิน
เอาละไอ้จ๊ะ
ไอ้กินข้างบนสวย
ไปไปไป
โอ้ยเฮียสายอีก
โอ้โหแม่งซุ่มเฮีย
เร็วเพื่อน เจอไทยแล้วมึงซ้ายมือเพื่อน
ไอ้เทคกูไอ้แทนไปด้วยได้กูว่าแล้ว
ไม่ตายได้ไงวะ
ที่เดียวกันเลย
ไหนอะ
อยู่
ที่ไหนอะ
อย่าบอกว่าอย่าบอกว่าโดนมุมเดียวกันหมดเลยอะ
อยู่หลัง ไอ้กาชูอยู่ไหม
น้อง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 ตัวยิงน้อง
โอเคโอเคโอเคอ่า
ฟังช่วง
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วซ้ายสาวสวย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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูเฮ้ยกูกูไอ้สัส
ล้มสอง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 
ไอ้สัสจะ
ชั้นสองเคลียร์ชั้นสองเคลียร์
ไอ้เหี้ยกูนึกว่าไอ้กินดึงแล้วไอ้สัตว์
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่กูเคลียร์ข้างหน้าอยู่
ไอ้กินไม่เอาควยเลยนี่หว่า
กูเคลียร์ข้างหน้าอยู่เพื่อน
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วก็ข้างหลังข้างหลังก็ใส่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 หลัง
เฮ้ยแล้ว
เฮ้ย
เลยเฮียมาดิ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมีระเบิดลงปะ
นี่ผมเรียกมาแล้ว โอ้ยช็อกนัด
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยเอ้ยช็อตดัด โอ้
มามา
โอ้ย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 
ลงไปหนึ่ง เหรียญไว้พี่แดน
โอ้ย
ดูแล้วเวียนหัวแนะนำให้ให้รอดูเกมอื่นก็ได้นะครับเพราะเกมนี้มันเฉพาะทางอ่ะพวกเอฟ
คนมันเยอะกว่าเราไอ้ก้า ไอ้กิน ไอ้สองตัว
พี เอส ไวๆอย่างเงี้ยครับมันบางคนดูแล้วแบบ
โคตรกากเลย
motion sickness นะครับ
เฮียอะไรวะเนี่ย
ไล่มันออกไล่มันออกไล่มันออก
สวยน้อง พี่รออยู่แค่นั้นแหละ
เฮ้ยเราโดนหนักเลยว่ะ
พี่มาละพี่ตื่นละ
อ่ะ
ไล่โซนมันไล่โซนมันไล่โซนมันเยี่ยจะได้แล้ว
ผมเรียกอีกรอบแล้วกัน
อีกนิดเดียว
โอ้โหหนักจัด
โอ้
มึงยิงลูกใหญ่เลยเหรอ
ไอ้เก้าพันนี่คืออะไรวะเก้าพันคืออะไรวะอะไรนะเสาเกิดเหรอ
เออเก้าพันเสาเกิน
เสาเกิดเพื่อนเสาเกิดปักให้เราเกิดอ่ะ
ปักปะล่ะอุ้ย
เออ
ต้องปักตรงที่เราตาย
<laughs> กูยังไม่ได้ปักไงกูตายก่อนไง
ใช่ใช่ใช่
Take them out.
เดี๋ยวใครเอาขึ้นรถไปวะน่ะ
Incoming.
เป็นกู
นี่เทล
ไปแล้ว
โอ้โหแล้วดูคนออกมาเถอะจากเสา
เอาจริงนะคนดูหมายถึงว่าผมไม่เล่นแบบปานีแล้วนะ
ทำไมพวกมึงทำอย่างนี้กับกูวะ
ไม่ตายอีก
โอ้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 รถ
เฮ้ยเฮียอะไรวะน่ะ
ตายเต็มเลยนะเนี่ย
ถัง
เฮ้ยรถที่อะไรใครไว้สัตว์ไม่ทับอุ้ยตายไปเลยวะเฮีย
ทำไมทำไมมัน
เออขวาได้กูทะลวงซ้ายกัน
ตัวมีตัวมีตัวข้างใน
หลังใกล้
ขวาล้ม
อุ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยแม่
หลังใกล้
ซ้ายใกล้
กาย
งยิง
ซ้ายใกล้
กันได้ได้กูยิงกูยิงมันตายกูยิงมันตาย
มันขึ้นสโคปเร็วจังวะมีสโมกปิดแล้วไอ้กิน
ไอ้เหี้ย
Uh,
โอ้เราดูเราโดนดิ
โอ้ยสมองหมดไอ้บอยเฮีย
ไอ้กินข้างหน้าตัวหนึ่งไอ้กินข้างหน้าตัวหนึ่ง
เกิด เกิดมาแล้ว
ซ้ายมือเลยอ่ะซ้ายมือเลยกูตายเลยกูตายเลยจบเลยกูเลยกูตัดภาระกูตัดภาระ
โอ้โหดูไม่ตายลงไป
เฮ้ยเราดูเพื่อนเราปักเสาเกิดเนี่ยไอ้เหี้ยไปเร็ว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 เอาแม่งเลยเอาแม่งเลย
They've nowhere else to run. Final push.
เดียวเดียวเดียวดิ
โอ้ยรถถังไอ้สัตว์
รถถังมารถถังมารถ
ขวารถถัง
โอ้ยกูหูอื้อกูหูอื้อหูอื้อคืออะไรวะ
อือตรงนี้ตัวหนึ่งตรงนี้ตัวหนึ่งตรงมาร์คกูตัวหนึ่ง
แล้วกูแม่งจะวิ่งเข้าไปกูวิ่งไม่ได้ อันนึงไอ้บอยเขาโอ้โหไอ้เหี้ยกูอยากเข้าไซกูไปไหนไม่ได้กูจะเข้าไซ
โอ้ยเฮีย
ไอ้เหี้ย อีดึงอยู่อีดึงอยู่เห็นเพื่อนดึงอีไปน่ะอีกนิดเดียว แล้วแม่งมีรถถังไอ้เหี้ย
เพื่อนตายแล้ว เพื่อนมีชุบหรือเปล่า
เข้ายังไงเนี่ย
ผมว่าเราต้องไปยึดอาคารว่ะนี่พี่บอยผมตามผมตาม
เข้าละเข้าละ
เฮ้ยเฮีย
โอ้โหข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าฝั่งตรงข้ามเลยในตึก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 ที่กูล้มมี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 สองตัวมีตรงบันไดด้วย
โอ้มีคนเดียวอยู่ตรง
ว้าว
เฮ้ยทำไมทีมเรามันไม่ค่อยซื้อเกิดปักกันเลยวะ
เรา เราไม่ได้อาคาร ผมอีกพันหนึ่งเดี๋ยวผมไปปักข้างหลังบ้านมันแม่งเลย
เออไอ้เหี้ยทำไปทำมาจะแพ้วะนะ
ไปแล้วเฮียแปดพันกูลงไปแล้วไปโดโฮ
เลย มันเรียกอีกแล้วไม่ไหวไม่ไหว
นี่ไง หนึ่งคิว ไอ้ที่ปืนที่นี่
โอ้ยเกือบตาย
เหี้ยปักเกิดแตกเหรอ
มันขึ้นแม่งขึ้นสโคปช้าว่ะ
ไม่ไหวแล้วเนี่ยไหวอยู่ไหวอยู่
เหี้ยรถถังมา
การตายอาการตาย
ไหวอยู่
เหี้ย
อาการตาย
ไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่
กล้ารถถังไอ้สัตว์
พยายามเอาอาคารอยู่
ขวารถถังขวารถถัง ระวัง
ไหวไม่ไหว
ว้าวเฮ้ยเอ้ย
โอเคเพื่อนปักเสาสวยสวยสวย
กูกู save อยู่กู save อยู่กู save อยู่
โอ้โห
กู save อยู่กู
มัน
save อยู่
ฆ่าคนเราหมดเลย
กำลังดึงกำลังดึงกำลังดึง
ตายตายข้างล่างตายกิน
เข้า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 
ได้ชั้นสองนะได้ชั้นสองแล้ว
กูเข้าแล้วกูเหยียบแล้วกูเหยียบอีแล้วกูเหยียบแล้ว
จัด ไอ้กินชั้นชั้นหนึ่งมาเลยกินชั้นหนึ่งมาเลย
กูวางปูนอยู่
ระเบิดระวัง
ไอ้ก้าวไปเคลียร์คนเคลียร์คนก้าวเคลียร์คนไม่งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวดึงไม่ได้
โอเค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 
ต้องเคลียร์ต้องเคลียร์
เฮ้ยข้างล่างมา
ชนะชนะชนะ
เร็วไปเคลียร์คนก้าวเออไอ้เหี้ย
เออ
กูหมดทุกหมดโศกกับปืนเหี้ยนี่สักที
เหี้ย
ไอ้ก้ายิงเป็นร้อยสี่สิบกว่าตัวเมื่อกี้กูเห็นนะ
เออไอ้เหี้ย
ปืนเหี้ยอะไรวะน่ะ เอ็ม โฟร์ เหรอ
เอ เค ดิ
เหี้ย
scope ขึ้นช้ามากเลยอ่ะปืนกูอ่ะ
เหี้ยโคตรตึง
จุดที่แฮนดิ้งพี่นั่นน่ะ
เพราะเดี๋ยวเออเดี๋ยวมึงต้องเอาไว้มึงต้องเล่นเพื่อเก็บไปแต่งปืนก่อนไอ้บอย
เล่นไปก่อนใช่ไหมเล่นไปก่อนใช่ไหม
ได้เล่นไปก่อนพี่
ใช่ใช่ใช่แต่มันมันขึ้นเร็วมากจริงๆมันแค่แป๊บเดียวเลยเว้ย